สวัสดีค่ะ พี่ๆ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนสายๆ นะคะ อีพ่ออีแม่ เป็นไดกินข้าวงายแล้วไปค่ะ รอบแรกหรือรอบสอง แต่คนกำแพงนี่ยังบ่ได้กินจักรอบเลยค่ะ ค่ะ ตั้งแต่เช้าขึ้นมาแล้วก็ พอดีมื้อนี้เขามีงานบวชลูกเพื่อนกันนะคะ จริงๆ แล้วก็ต้องไปงานเขานะคะ แต่ว่าคนกำแพงบ่ว่างนะคะ ช่วงนี้ก็เร่งเต็ด ขอโทษค่ะ ตัดงานผ้าอยู่ ก็เลยใส่แต่ซองไปนะคะ ก็ร่วมบุญกับเพิ่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กะคนกำแพงยังบ่ทันได้ลงแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเลยนะคะ เช้านี้เนาะ ก็สิเอาตัวเลขมาให้พี่ๆ ได้เบิ่งกันจักหน่อย หามันไปถูกอกถูกใจ ผู้เพิ่นรู้สูตรรู้หยังคิดได้ก็เอามาดึงใส่กันกับตัวเด่นของพ่อก็สิเข้าเป๊ะเลยนะคะเนาะ กะเมื่อคืนนี้คนกำแพงก็เสียดายมากเลยนะคะ VIP พ่อให้มา 0 กับ 2 ทีนี้คนกำแพงก็ลองไปคิดสูตรของตัวเองอยู่ ไปคิดสูตรของตัวเองว่าเจ้าของอะได้ 243 นะคะ ทีนี้คนกำแพงก็เลยตัด 2 เพราะว่าคนกำแพงสังเกตเบิ่งตัวเลขของพ่อแล้ว พ่อสิเด่น 0 นะคะ เพราะว่าที่พ่อลงแนวทางมาเนี่ยจะมีแต่ 00 06 0 นั่น 0 นี่ สิบ่ค่อยมี 2 คนกำแพงก็เลยตัดสินใจใส่ 04 กับ 03 บนไปนะคะ สองหางนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อค่ะ <laughs> เสียดายมากเลยนะคะ ออกมาตรงเป๊ะเลย สองหมายเลขเองนะ แล้วก็เน้นบนด้วยนะคะ แล้วก็สิบอกพี่ๆ เลยว่าแนวทางฮานอยของพ่อเนี่ยสิออกบนตลอดนะคะ น้อยมากที่สิลงล่างนะคะ แทบจะบ่มีเลย ถ้าพี่รูดกันนะ พี่รูดแค่บนพอ ถ้าบ่เข้าก็คือบ่เข้านะคะ ให้พี่สังเกตตัวเด่นของพ่อ ถ้าพ่อเอาตัวใดมาลง เป็นคู่ท้ายก็ซ่าง สามตัวก็ตาม เลขนั้นนะสิเด่น สิมีติดตลอดนะ ก็คือตัวเด่นที่สิต้องมานะคะเนาะ อันนี้บอกให้พี่ๆ ได้รู้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับลาวพัฒนานะคะ เช้านี้มาเลยค่ะ มาเลย อ๋อ คนกำแพงสิบอกพี่ๆ อีกอย่างหนึ่งว่า แนวทางที่แล้วเนี่ย โอ้โห แตกตัววิ่งตัวรูดกระจายเลยนะคะ เอ้ย ฮานอยค่ะ ฮานอย ขออภัยค่ะ โอ้ย จะว่าสิเว้าผิดไปถึงไสนี่ก็ได้ ของฮานอย บ่รู้ว่าคนกำแพงเอาสมุดเล่มที่จดฮานอยไปไว้ไสนะคะ แต่ว่าที่คนกำแพงเฮ็ดตำแหน่งไว้เบิดแล้วล่ะค่ะ กะ VIP ก็เข้าที่ 04 นะคะ ออก 804 นะคะ 18 ล่าง 18 ล่างรู้สึกสิออกสองช็อต ปกติก็ออก 18 ล่างคือกัน แต่ว่าตรงนั้นนะ เฮาบ่ต้องไปใส่ใจอะค่ะ เพราะว่าเขาสิบ่มาบ่อยนะคะ ตำแหน่งล่างเนี่ย ตำแหน่งบนเนี่ยสิมา ถ้าตัวเด่นพ่อเข้านะ ตั้ง 0 กับ 2 เนี่ย ถ้าวิ่งตัวหนึ่งอะ โอ้โห กินทันที แล้วก็กินทุกมื้อก็ได้ค่ะ ออก 10 มื้อก็กินทั้ง 10 มื้อละ อันนี้คนกำแพงบอกเลย มาค่ะ มื้อนี้มาพบกับลาวพัฒนาก่อน วันที่ 15 เดือน 3 67 นะคะ พี่ๆ คะ เด่น 2 รอง 5 กัน 7 นะคะ รูด 5 กับ 2 นะคะ รูด 5 กับ 2 ตัวเด่นของพ่อเลยก็น่าจะเป็น 952 นี่นะคะ สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้นะคะ ตัวเด่นที่พ่อจัดไว้เต็มๆ แล้วนะคะ 257 242 นะคะ 732 และ 759 นะคะ บ่แม่น 2 นะคะ ทางล่างก็เป็น 9 นะคะ พอดีมันเป็นปากกาหมึกซึมมันเลอะค่ะพี่ๆ 077 นะคะ 659 สองตัวบนนะคะ สองตัวบนกะมาที่ 89 49 07 05 16 52 27 34 38 นะคะ พี่ๆ ล่างก็มาที่ 77 32 82 45 75 นะคะ 42 59 06 นะคะ 47 และ 72 อันนี้ของพ่อก็น่าสิเด่น 2 นะคะ 2 นำไปแล้วนะคะ ยกขึ้นมาเลย 2 ตัวนี้นะคะ หน่วยบวกวินของพ่อก็ 27 นะคะ มาวิน 03 น่าจะวินที่ 20 กับ 70 นี่แหละค่ะ ตัววิน 03 95 นะคะ มาวินกันนะคะเนาะ ก็สิ่งที่มหัศจรรย์ที่คนกำแพงพูดถึงที่ว่าพ่อมีอิหยังพิเศษพิเศษก็คือ นี่ล่ะค่ะ ตัวเลขที่เป็นหลักสิบหลักหน่วยนี่นะคะ บ่เคยเป็นหลักร้อยเลย พ่อวางคู่ท้ายก็คือคู่ท้ายจริงๆ นะคะ บ่แม่นเรื่องโกหกหลอกลวงอิหยังเลยเนี่ย เห็นๆ เลย คือเข้าก็เป็นคู่ท้ายเลย ถ้าบ่เข้าก็บ่เข้าไปก็บ่เป็นหยัง ถ้าเข้าคือเป็นคู่ท้ายเลยนะคะเนาะ ก็นี่ก็อยากให้พี่ๆ พิจารณาเบิ่งนะคะว่าสิ่งที่พ่อทำออกมานี่เป็นความหวังดีกับ FC ของพ่อทุกท่านนะคะ พ่อเป็นคนใจดีนะคะ พ่อเสริฐ ก็ให้พี่ๆมีโชคนะคะ มีโชคกันเยอะๆเลยค่ะ ลงไปกี่แนวทางก็ให้ได้เบิดทุกแนวทางนั่นแหละค่ะ ภาวนาขอให้คุณพระคุณเจ้าก็ดลจิตดลใจให้ตัวเลขพ่อเข้าปังๆนะคะ ขอบคุณยอดไลค์ยอดแชร์พี่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดเด้อ อย่าฟังเพิ่นเด้อ เคี้ยวหมากแล้วไปกินข้าวแล้วอะอีแม่ เคี้ยวหมากนี่เด้อ เดี๋ยวเปรี้ยวปากก็สิใจฮ้ายอีก อย่าไปฮ้ายเขาเด้อ เขาเอากะต่าหมากไปเสี่ยงเด้อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ